สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเหตุการณ์ War of the Green Lantern ใน part ที่ 2 กันแล้วครับผม part แรกนั้นเดือดมากๆเลยครับ หากท่านผู้ชมคนไหนนั้น ยังไม่ได้ดูแนะนำเลยครับ รีบกลับไปดูก่อนครับ part แรก ให้เวลากดไปดู 3 2 1 เราถือว่าท่านผู้ชมทุกคนนั้นดูกันหมดแล้วนะครับ เพราะตอนนี้เรามาพูดถึงกิจกรรมกันเลยดีกว่า กิจกรรมของเรานั้น ตอนแรกเราจะแจกหนังสือเดดพูลปะทะธานอสครับผม แต่ในตอนนี้เราเปลี่ยนของรางวัลเป็นดาบเลเซอร์สีแดงครับ เพราะดาบเลเซอร์ lightsaber สีแดงเนี่ยไม่มีเจ้าของมาเอาสักทีครับผมก็เลยต้องเลื่อนมาเป็นอันนี้แทนนะครับ โดยประกาศของรางวัลในวันที่ 29 กุมภาพันธ์นี้กฎกติกาการร่วมสนุกนั้นก็ง่ายนิดเดียวครับ เพียงท่านผู้ชมนั้นกดแชร์คลิปของเราใน Facebook คลิปใดก็ได้ครับผม รีบไปกดแชร์เยอะๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ASKTERDAY หรือ Comic World นับรวมหมดครับ ไปกดแชร์กันเยอะๆเลย และตอนนี้ก็ถึงเวลาสมควรแล้ว มาเริ่มฟังเหตุการณ์ War of the Green Lantern ใน part ที่ 2 กันเลยครับผม ในตอนนี้นะครับฮาวจอแดนนั้นต้องรีบหนีออกมาจากการจับกุมของซาร่าครับผม เขาหอบแหวนของแลนเทิร์นคนอื่นออกมา แล้วก็บินหนีมาบนอวกาศครับ ในเวลาเดียวกันนี้เอง OR นั้นได้ถูกโคนาเข้ายึดครองอย่างสมบูรณ์แล้วครับ ในตอนนี้โคนานั้นได้จัดการเหล่า Guardian โดยนำ Entity ทั้งหมดนั้นมาเข้าสิงพวก Guardian จนหมดแล้วครับผม จากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดกลับไปที่กลุ่มของคายเลนเนอร์นะครับ ตอนนี้พวกเขานั้นมาทำภารกิจที่ควาร์ครับผม แต่ในตอนนี้พวกเขานั้นกำลังจะกลับไปที่ OR แล้วครับ แต่เมื่อพวกเขาวาร์ปกลับไปเนี่ยพวกเขาก็ต้องตกใจครับผม สิ่งที่พวกเขาพบก็คือศพของพวก Alpha Lantern ครับ โดย Alpha Lantern พวกนี้เป็น Lantern ที่แบบเป็นไซบอร์กครับผม จะมีแกนแบตเตอรี่ในพลังงานของตัวเองทำให้พาราแลกนั้นไม่สามารถควบคุมได้ มันเลยจัดการพวกนี้ไปหมดเลยครับ และในตอนที่พวกเขาไปถึงเนี่ยกลุ่มแลนเทิร์นของพวกเขานั้นก็ถูกพลังของพาราแลกเข้าสิง ในตอนที่คายนั้นรู้สึกถึงพลังของพาราแลกได้ เพื่อนของพวกเขานั้นก็ถูกครอบงำโดยสมบูรณ์ไปแล้ว คายก็พยายามบินไปตามเพื่อนครับผม แต่ทว่าจอร์จจวนนั้นได้เข้ามาขัดขวางไว้ ซึ่งในตอนนี้เองพลังของพาราแลกที่ไม่สามารถควบคุมคายได้ ในตอนนี้มันเริ่มมีอิทธิพลกับอารมณ์ของเขาแล้ว คายนั้นเข้าต่อสู้กับจอห์นครับผม ในตอนนี้ตาของเขากลายเป็นสีเหลือง ตาของเขาถูกครอบงำไปด้วยพลังแห่งความกลัว ในตอนนี้เพื่อนรักทั้งสองคนนั้นต้องเข้าห้ามหันกันเองอย่างเอาเป็นเอาตาย ซึ่งในตอนนี้เองครับ แกนเต้นั้นก็รู้สึกถึงพลังของพาราแลกในตอนนี้พาราแลกนั้นสามารถเชื่อมต่อพลังของเขากับแหวนทุกวงได้แล้ว แม้แต่แหวนของแกนเต้เองก็ยังถูกพลังของพาราแลกนั้นเข้าสิง หลังจากนั้นแกนเต้ที่ทราบถึงเรื่องนี้ครับผม ก็รีบเข้าไปหาจอนกับคายทันที จอนกับคายนายต้องหยุดต่อสู้กันนะ พวกนายต้องถอดแหวนของพวกนายออกทันที แต่จอนกับคายนั้นไม่สนใจเลยครับผม พวกเขานั้นถูกความกลัวเข้าครอบงำแล้วครับ แกนเต้ทำไมนายช่วยเพื่อนของฉันไม่ได้ล่ะไหนบอกว่าการเดียนทำอะไรก็ได้ไง ฉันไม่ฟังแกแล้ว ฉันไม่แคร์ด้วยแกนเต้ทั้งสองคนนั้นเข้าห้ามหันกันต่อครับผม แกนเต้นั้นไม่มีทางเลือกครับผม ขอโทษด้วยนะจอน ขอโทษด้วยนะคาย ฉันจำเป็นต้องทำอย่างนี้จริงๆ แกนเต้นั้นใช้พลังของเขาสร้างร่างจิ๋วๆของเขาขึ้นมาไปถอดแหวนของคายจอนครับ แต่ทว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นสิครับพาแหลกนั้นสามารถรู้ได้ครับผม ว่าจอนกับคายนั้นกำลังถูกถอดแหวนออก พลังของพาราแลกนั้นได้ต่อต้านการใช้พลังของแกนเต้ครับผมเขาทั้งสองคนนั้นต่อสู้กันโดยการใช้พลังเข้าห้ามหันกันและในตอนนั้นเองแหวนนั้นก็เกินที่จะรับไหวแล้วพลังนั้นมันมากเกินไปทำให้แหวนนั้นระเบิดออกมาแม้ว่าแกนเต้นนั้นจะสามารถถอดแหวนของคายกับจอนได้แต่เขาก็ต้องเสียสละมือของเขาไปข้างหนึ่งแหวนนั้นได้ระเบิดออกและมือของเขาก็หายไปจากการระเบิดนั่นครับในตอนนี้พวกเขาทั้ง3คนนั้นล่วงลงมาที่ OR ครับผมในตอนนี้จอนกับคายนั้นได้สติคืนมาแล้วพวกเขานั้นรีบวิ่งเข้ามาช่วยแกนเต้ทันทีครับในตอนนี้พวกเขาก็ได้คุยกันครับผมว่าทำไมพวกเขา3คนน่ะไม่ถูกพลังของพาแหลกครอบงำหรือบางที่อาจจะเป็นเพราะพวกเราน่ะมีภูมิคุ้มกันแล้วพวกเราน่ะเคยถูกพลังของพาแหลกนั้นครอบงำมาก่อนแต่ในจังหวะนั้นเองนะครับคายเลนเนอร์นั้นก็ได้เห็นกองทัพแลนเทิร์นกำลังมุ่งมาทางนี้คายเลนเนอร์ก็ได้เตือนทุกคนครับผมอย่าเพิ่งคุยกันเลยดีกว่าเราไปหาที่หลบกันก่อนดีกว่าไม่งั้นถูกล่าแน่ๆในตอนนี้ Green Lantern มหาศาลนั้นได้ถูกส่งออกมาตามหาพวกเขาทั้ง3คนแล้วครับพาราแลกนั้นสามารถรู้ได้ว่า3คนนี้รอดไปได้เขาต้องตามหาไอ้3คนนี้มาให้ได้ซึ่งจอห์นก็ได้บอกครับรีบไปกันเร็วพวกมันหาเราไม่เจอหรอกเราไม่ได้ใส่แหวนแล้วแต่ถ้าว่าแกนเต้นนั้นไม่ยอมไปครับแลนเทิร์นน่ะอาจจะหาพวกเจ้าไม่เจอแต่พวกมันหาข้าเจอแน่ๆพลังมันอยู่ในตัวข้าต่างหากล่ะซึ่งในตอนนี้เองแกนเต้ก็ต้องเสียสละตัวเองครับผมแกนเต้นั้นจะอยู่สู้กับพวกมันเองจากนั้นแกนเต้ก็ใช้พลังผลักคายกับจอนั้นให้เข้าไปหลบอยู่ในที่กำบังครับและในตอนนี้นั้นแกนเต้นั้นต้องยืนหยัดตัวคนเดียวเผชิญหน้ากับแลนเทิร์นนับพันที่กำลังมุ่งหน้ามาตามล่าเขาแลนเทิร์นที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นพวกเดียวกับเขาแต่ในตอนนี้พวกเขานั้นกลับเป็นศัตรูของเขาไปแล้วจากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดกลับมาที่ฝั่งของกายการ์เนอร์ครับผมในตอนนี้กายการ์เนอร์กีโลวอกและอาริเซียทีมของเขานั้นกำลังเดินทางกลับมาที่ OR ครับผมแต่ในขณะที่กำลังเดินทางมาเนี่ยเมื่อเข้าใกล้ OR ขึ้นเรื่อยๆครับพวกเขานั้นก็รู้สึกถึงพลังของพาราแลกได้อาริเซียนั้นถูกครอบงำในทันทีครับผมแต่ทว่ากายการ์เนอร์กับกิโลวอกนั้นสามารถรอดมาได้ครับผมดูเหมือนพวกเขาทั้งสองคนนั้นจะมีภูมิคุ้มกันอยู่ซึ่งในตอนนี้เองอาริเซียที่ถูกครอบงำนั้นรีบมุ่งหน้าไปสมทบกับแลนเทิร์นที่ถูกครอบงำคนอื่นๆอยู่เลยและในจังหวะนั้นเองครับเหล่าแลนเทิร์นที่ถูกครอบงำนั้นก็ได้โผล่มาปรากฏตัวต่อหน้ากายการ์เนอร์กับกิโลวอกเต็มไปหมดเลยเหล่าแลนเทิร์นที่ถูกครอบงำนั้นได้เข้าจู่โจมกายการ์เนอร์กับกิโลวอกทันทีกายมันมีมากเกินไปนะฉันทนกันมันไม่ไหวแล้วบ้าเอ้ยแต่ถ้าว่าถ้าพวกเราไม่ถูกควบคุมก็คงมีแลนเทิร์นคนอื่นที่ไม่ถูกควบคุมแบบเราแน่นอนเลยเราต้องไปหาพวกนั้นให้ได้กายนายรู้ไหมนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันตกลงกับนายนะและนายต้องหาพวกเขาให้เจอล่ะจากนั้นกีโลวอกนั้นก็เสียสละตัวเองครับผมกีโลวอกนั้นได้ส่งกายการเนอร์ออกไปตามหาครับผมโดยเขาช่วยยิงกายออกมาให้พ้นรัศมีของพวกแลนเทิร์นที่ถูกพาและครอบงำอยู่และกีโลวอกนั้นก็ได้รับมือกับพวกแลนเทิร์นทั้งหมดนั้นคนเดียวในตอนที่กายการเนอร์นั้นบินออกมาในอวกาศนั้นเขาก็รีบตามหาแลนเทิร์นคนอื่นๆเลยครับผมแกนเต้อยู่ไหม คายอยู่ไหมใครอยู่มั้งเนี่ยจอนอยู่ไหมจอแดนนายอยู่ที่ไหนกันแน่ทุกคนหายไปไหนกันหมดและในตอนนั้นเองครับเขาก็ได้รับการตอบกลับมาจากฮาวจอแดนครับผมซึ่งฮาวจอแดนนั้นก็ได้รีบบอกให้กายนั้นมาที่กรีนเฮาส์ทันทีซึ่งกรีนเฮาส์เนี่ยครับผมเป็นที่กบดานที่มีเฉพาะพวกแลนเทอร์ที่เป็นมนุษย์โลกและแกนเต้เท่านั้นที่รู้ครับโดยพวกกิโลวอกพวกแบบแก๊งฮาวจอแดนเนี่ยจะรู้ครับผมว่ากรีนเฮาส์เนี่ยเป็นที่กบดานที่พวกเขาสร้างขึ้นมาเวลาที่เกิดภัยฉุกเฉินจากนั้นกายการ์เนอร์ก็รีบมุ่งหน้าไปทันทีครับผมกายการ์เนอร์นั้นรีบมุ่งหน้าไปอย่างเต็ม speed เลยครับใส่เกียร์หมาไปเลยและในตอนนี้เขาก็ได้ถึงกรีนเฮาส์แล้วครับผมซึ่งดาวเนี่ยมีแต่น้ำแข็งเต็มไปหมดเลยเขาก็ต้องมานั่งรอฮาวจอแดนครับผมซึ่งเขาก็พบว่าเนี่ยเขามาถึงคนแรกเลยฮาวนายรีบๆมาสิฮาวเมื่อไหร่จะมาถึงเนี่ยเสียเวลาเว้ยและในตอนนั้นเองครับฮาวจอแดนก็ได้มาถึงครับผมซึ่งพวกเขานั้นก็ได้คุยกันว่าเกิดอะไรขึ้นฮาวจอแดนก็เล่าเหตุการณ์ในส่วนของเขาให้ฟังว่าเนี่ยเขาเนี่ยถูกจับที่ไลอาดสลากนั้นมาตามล่าเขาจากนั้นคนอื่นก็ถูกดูดเข้าไปในหนังสือมีเขาคนเดียวที่รอดมาได้จากนั้นเขาก็คุยกันต่อครับผมว่าเนี่ยเขาเหมือนเห็นพลังของพาราแลกสรุปมันคือพลังของพาราแลกใช่ไหมพาราแลกเนี่ยควบคุมทุกคนในแลนเทิร์นเอาไว้แล้วแต่ทำไมพวกเราไม่ถูกควบคุมล่ะนายบอกว่านายกับกิโลวอกเนี่ยไม่โดนควบคุมใช่ไหมล่ะมันต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆเลยที่ทำให้พวกเรานั้นไม่ถูกควบคุมโดยพาราแลกซึ่งในตอนนี้เองครับกายการ์เนอร์ก็นึกออกครับผมว่าทำไมพวกเขาถึงไม่ถูกควบคุมกายการ์เนอร์นั้นพบว่าผู้ที่รอดมาได้ทั้งหมดน่ะเคยถูกพาราแลกนั้นควบคุมมาก่อนแล้วทำให้พวกเขานั้นสามารถป้องกันการควบคุมของพาราแลกได้จากนั้นพวกเขาก็คุยกันต่อครับผมโดยกายนั้นก็บอกครับพวกเขาเนี่ยไปตกลงกับแอทอกซิตัสมาแล้วว่าหลังจากที่เขาจับโคน่าได้เนี่ยเขาจะส่งให้กับแอทอกซิตัสไปจัดการเองซึ่งฮาวจอแดนนั้นก็ดูจะไม่ค่อยเห็นด้วยครับผมแต่กายการเนอร์นั้นก็บอกว่าสมควรแล้วนี่ไม่เห็นต้องไปเสียใจเลยกับคนที่ฆ่าเซกเตอร์ไปทำเซกเตอร์หนึ่งในตอนนี้พวกเขานั้นขุ่นเคืองใจกันเองเลยครับซึ่งในตอนนี้เองเขาก็คุยกันต่อครับว่าเราจะจัดการโคน่าคนเดียวซึ่งไม่มีใครไว้ใจใครเลยฮาวก็ไม่ไว้ใจกายกายก็ไม่ไว้ใจฮาวถอดแหวนเอาเดี๋ยวนี้นะซึ่งแต่ละคนนั้นก็ไม่ยอมถอดออกครับผมจากนั้นพวกเขานั้นก็เข้าต่อสู้กันเองการต่อสู้นั้นเป็นไปอย่างดุเดือดมากๆครับผมพวกเขาสู้กันอย่างไม่ลดละแต่ถ้าว่าในตอนหนึ่งเองในตอนที่การต่อสู้นั้นถึงจุดพีคที่สุดครับผมทั้งสองฝ่ายนั้นต่างโชว์สิ่งที่ไม่มีใครเคยเห็นออกมาเบื้องลึกสิ่งที่อยู่ในจิตใจของพวกเขานั้นถูกเปิดเผยออกมาครับผมและในตอนนี้เองครับเป็นตอนที่ทำให้พวกเขานั้นได้สติครับผมพวกเขานั้นถลำลึกลงไปเรื่อยๆเกี่ยวกับพลังของแหวนนี้แหวนนั้นได้ถูกครอบงำด้วยความกลัวแล้วมันดึงความกลัวในจิตใจของพวกเราออกมาการที่พวกเราจะยกเลิกนี้ได้นะไม่ใช่การถอดแหวนเท่านั้นเราต้องยกเลิกสิ่งที่มันเชื่อมต่อกับพวกเราอยู่จากนั้นชุดของแลนเทิร์นของพวกเขานั้นก็หายไปครับผมในตอนนี้เราหยุดการเชื่อมต่อนั้นได้แล้วแล้วจากนั้นพวกเขาทั้งสองคนนั้นก็ถอดแหวนออกมาครับผมในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นโคน่าหรือพาแลกก็ไม่สามารถมารบกวนพวกเขาได้แล้วแหวนนั้นไม่ได้อยู่ในตัวพวกเขาอีกต่อไปแล้วแต่ทว่าในตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนนั้นกลายเป็นเพียงคนธรรมดาแล้วครับผมมีแค่กายการเนอร์กับฮาวจอแดนสองคนเขาทั้งสองคนนี้จะไปต่อสู้กับ Green Lantern ที่มีพลังครบมือทั้งหมดได้ยังไงในตอนนี้มนุษย์ทั้งสองคนที่ไร้พลังจะทำยังไงกันแน่ครับผมเราจะช่วยองค์กรนี้ได้ยังไงเราจะช่วย Green Lantern Corps ได้ยังไง เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้น ติดตามได้ใน part ที่ 3 นะครับผมต้องบอกเลยครับเรื่องราวนั้นมันเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆครับผมเรื่องราวของ Green Lantern นั้นมัน epic มากๆครับต้องบอกเลยถ้าพลาดไปเนี่ยเสียใจแย่เลยครับคือตอนแรกหลายๆคนนั้นน่ะอาจจะไม่ชอบ Green Lantern ครับแต่พอผมมาอ่านเนี่ยตอนแรกผมก็เฉยๆกับมัน ผมเนี่ยเริ่มชอบมันตั้งแต่ Blackest Night ครับอ่านมาเรื่อยๆอ่านมาเรื่อยๆโอ้โหแม่งโคตรสนุกเลย เรื่องราวของเหล่า Lantern นั้นสนุกไม่แพ้เรื่องไหนแน่นอนครับผมรับประกันได้เลยจะ Age of Ultron House of M อะไรเนี่ย Lantern ก็สนุกพอๆกันหมดครับผมต้องบอกเลยไม่แพ้เรื่องใดแน่นอนครับผม แล้ววันนี้นะครับก็สมควรแก่เวลาแล้วหากท่านผู้ชมนั้น อยากได้เรื่องราวไหนอีเวนต์ไหนเหตุการณ์ไหนก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมติชมอะไรมาก็ติชมเข้ามาได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคย วันนี้หมดเวลาแล้วครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ